สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมทำเป็นไลฟ์สดนะครับ stream ไลฟ์สดประมาณ10นาทีนะครับเพื่อให้ท่านที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับได้ดู เหรียญเจริญพร2ชุดนำฤกษ์นะครับวันนี้ผมจะเอา รายการเนื้อทองแดงนะครับทองแดงไพลุงนะครับทองแดงไพลุงมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นรายการ B12 นะครับรายการนี้อยู่ในชุดทองคำทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในชุดนำฤกษ์นะครับอยู่ในชุดนำฤกษ์แบบนี้อยู่ในชุดนำฤกษ์นะครับ อยู่ในชุดนำฤกษ์แบบนี้นะครับนี่รายการนี้ฮะ รายการที่12นะครับเจริญพร2เนื้อทองแดงไพลุงนะครับ ผมมาให้ดูนะครับเผื่อ ท่านใดสนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะไลฟ์คืนนี้ไอเย็นนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะไลฟ์นะครับเดี๋ยวให้จะบันทึกวิดีโอนี้ไว้นะครับก็ขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับสวัสดีนะครับ นี่คือเหรียญ เจริญพรรุ่นที่2นะครับเจริญพร2นะครับสร้างโรงพยาบาล นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูตอกนำฤกษ์นะครับตอกนำฤกษ์นะครับเดี๋ยวขออนุญาต แกะให้ชมสักเหรียญนะครับ มีอยู่2พิมพ์นะครับอันนี้พิมพ์ครึ่งองค์นะครับอันนี้ผมมีทั้งสอง ระหว่างรอชุดธรรมดาหลังออกวันหลังวันที่9เรามาดูชุดนำฤกษ์กันก่อนนะครับเผื่อท่านใด อยากมีเก็บไว้บูชานะฮะนี่ครับตอกนำฤกษ์นะครับ ตอกนำฤกษ์ตรงสังคติเห็นนะครับชัดเจนนะคงไม่ต้องลงกล้องนะครับ คงไม่ต้องลงกล้องนะครับ ผมจะทำไว้เดี๋ยวผมจะลบไม่ได้ลบนะฮะแต่ผมจะบันทึกวิดีโอไว้เลยนะครับ ให้ทุกท่านที่มาดูย้อนหลังนะฮะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับเจริญพร2นี่คือรายการล่างสุดของชุดทองคำหรือว่าชุดนำฤกษ์นั่นเองนะครับวันนี้เอามาแบ่งปันนะครับ ด้านหลังนะครับตอกโค้ดพัดนะฮะตอกโค้ดพัดและก็ แสงมันไม่ได้แล้วก็มีเลขโค้ดนะครับมีเลขโค้ด อยู่ฝั่งขวาตรงนี้นะครับตรงนี้ตอกโค้ดพัด นะฮะนี่เป็นเนื้อทองแดง มันปูพิมพ์ ครึ่งองค์ครับมีแค่นี้ครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าของผมเองก็จองชุด ธรรมดาไว้นะครับกล่องจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับกล่องเจริญพร2ชุดนำฤกษ์จะเป็นกล่องสีเหลืองแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับ ทองแดงเนี่ยสวยมากเลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยผมบอกเลยว่า อย่างเหรียญที่แบบเสมา8รอบนะครับหรือว่าเจริญพรนะครับที่เจริญพรบนนะฮะก็ทองแดงนี่นะครับสวยๆแพงๆเลยนะครับ และ อีกหนึ่ง พิมพ์นะพิมพ์เต็มองค์ครับพิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์ก็เช่นกันนะครับอยู่ในชุดนำฤกษ์ของพิมพ์เต็มองค์ครับนี่ฮะ ตอกนำฤกษ์นะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับมี2พิมพ์นะครับพิมพ์ครึ่งองค์เต็มองค์ ตอกนำฤกษ์ตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะเลขโค้ดด้านหลัง ต่อโค้ดพัดแล้วก็ เลขโค้ด1459เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสัก ประมาณสัก 7-8 นาทีเดี๋ยวผมจะ หยุดสตรีมมิ่งนะครับให้ทุกท่านได้ดู ย้อนหลังนะครับแล้วก็ดูไลฟ์สดเอานะครับ นี่ฮะชุดตอกนำฤกษ์เลยครับสวยมากนะครับบอกได้เลยว่าสวยจริง นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงไพลุ้งนะครับ นี่ชุดนำฤกษ์ตอกนำฤกษ์ครับ เจริญพร2นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ หนึ่งลังมี50เท่าไหร่เหรียญ50 50เท่าไหร่หนอแป๊บหนึ่งผมเองก็จำไม่ค่อยแม่น นะครับ นี่คือชุดนำฤกษ์สำหรับรายการ หนึ่งลังมี50เหรียญนะครับชุดนี้อยู่ในชุดที่ลุ้นทองคำนะครับนำฤกษ์นะครับเป็นรายการล่างสุดของชุด ลุ้นเนื้อทองคำนะครับวันนี้ผมก็เช่าหามาใน ลักษณะที่แก่แล้วนะครับไม่ต้องลุ้นมานะครับเผื่อท่านใดชอบเนื้อทองแดงไพลุง นะครับมี2พิมพ์นะครับนำฤกษ์ครบ2พิมพ์นะฮะอยากเก็บสะสมก่อนที่จะไปเล่นชุดธรรมดาก็นี่เลยครับ เจริญพรรุ่นที่2นะครับ ชุดนำฤกษ์ เนื้อทองแดงไพลุงนะครับ แบบนี้นะครับอยากได้หรืออยากสะสม รอดูในไลฟ์สดหรือว่าทักไลน์นะครับไลน์แอดมีแอด @pradee มีแอดด้านหน้านะครับ เจริญพร2นะครับ อีกสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมทำวิดีโอไว้นะครับลูกค้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับใครดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆนะครับขอให้รวยๆเฮงๆชอบคลิปนี้นะครับ ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สด อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้สวัสดีครับ